สวัสดีพี่น้องรสคนบึงกาฬอีสานพาม่วนมื้อนี้สิพามา ชมสวนบักอินทผลัมพี่น้อง อินทผลัมสวยๆงามๆ ของอาจารย์คำพ้นเนาะอาจารย์ ของอาจารย์เพิ่นเด้อนี่เด้ออาจารย์คำพ้นผู้ใดสิมาชมสวนเพิ่นก็ได้เด้อพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นสีแดงเนาะ หวาน นี่พากันกินแล้วหวานขนาดเลย สีแดงพี่น้องอันนี้สีแดง อาจารย์เพิ่นห่อไว้อันนี้ กระแล้วเอากระลอกกระแลกว่าซั่นกะ <laughs> กระลอกกระแตนสิมาลักกินของเพิ่นเพิ่นห่อไว้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้หวานกรอบ โคตรหวานโคตรกรอบเลยนี่ ผู้ใดสิมาชมสวนเพิ่นก็มาชมได้เด้อพี่น้องอยู่บึงกาฬเนาะ ไปแล้วหนึ่งกิ่ง ใครสิมาชมก็มาชมได้เด้อพี่น้องอยู่บึงกาฬ สวยงาม โอ้ย สีแดง สีเหลือง สละก็มีแต่ว่ายังไม่ได้เกิด ดูนะ นี้ก็จะเป็นสีเหลือง อันนี้สีเหลืองนะพี่น้องเนาะ หลายคัก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ใครสิมาชมก็มาชมได้พี่น้องเอ๋ย ขายก็ขายพี่น้องขายก็ขาย แต่ว่ามื้อนี้ก็กินไปหลายแล้ว มาขอชมของเพิ่นเนาะอุ้ยสะอ่อนแฮงมาขอชมของเพิ่น เบิ่งต้นน้อยๆเตี้ยๆ มาขอชมสวนเพิ่นซื่อๆพี่น้อง อยู่บ้านหนองแวงเนาะพี่น้องเนาะหนองแวง นี่แหละอำเภอเมืองบึงกาฬ ออกจากบึงกาฬมาก็6-7 กิโลออกจากในเมืองมาพี่น้อง พี่อันนี้สละยังบ่ใหญ่ ของเพิ่นก็สิมีอยู่400-500ต้นนี่แหละเนาะก็บ่ได้ถามเพิ่นคัก ปานใด โอ้ ยังบ่ทันได้สุกคักอยู่พี่น้องแต่ว่าก็แซ่บแล้ว หล่นปกหล่นเป็ก พูดอะหล่น หล่นเต็มอยู่สมคือหยังคือว่าอันนั้นนี่พูดอะ เนี่ยว่าร้านอัน แล่นมาเล่นน้ำพุ่น พากันไปหาอันเอาถุงมาเก็บเอาติล่ะ
ค้าง เดี๋ยวจะไปขอถุงน้ำเพิ่นนะ ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวไปขอ
อัน หน่วยล้นจ้าว่าจังซี่ เด็กน้อยมันนี่อู้ยหลายแฮง สละถ้าสละออกหมากสิพามาส้มสละเด้อพี่น้องสละ สลายคือกันสละ หวานกรอบ อันยังบ่สุกคักเด้อพี่น้อง แต่ว่าพากันกินอันนี้สุกคักเนาะบ่ห่อไว้บ่ได้กระรอกกระแต มีวันเดือนปีเกิดนำเด้อพี่น้องเด้อ มีวันเดือนปีเกิดด้วยนะคะ ทุกพวงมีวันเดือนปีเกิดเด้อพี่น้องเด้อทุกพวงเนาะ จ้ะ ดูด่ะ ดูด่ะ อ่อนแห้ง ดูด่ะสละกะสละ
เพิ่นให้กันสองถุง อ่ะ ต้นไหนนี่
กรอบ
เธอมาไหมให้
เนื้อเยอะเนื้อหลายพี่น้องเนื้อหลาย กรอบ
มาเก็บด้วยกัน เขาไปฝั่งนู้นเขาจะมาฝั่งนี้ ฝั่งไหน พี่น้อง
เก็บเอาซุมมันล้นหนึ่ง โอ้ยล่วงล่วงเยอะล่วงเยอะ
พี่น้อง เอาเกิงเอาเกิง ฟังงานเสียงลำคาญป้าพี่น้อง
เก็บเอา เก็บเอาเร็วๆน้ำ เก็บทุกต้นเด้อ
แต่คนละแถวได้นะคะ แล้วก็
อันนี้ก็สิเป็นอัน
น้อยน้อย
นี่ละบ้านพักตากอากาศเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเป็นบ้านสวน
พี่เบิ่งน้ำหยัง
ทรงไทยบ้านสวนของอาจารย์เพิ่น อ้าวขี่โกโดดเดิง ดูพี่น้องว่าเขาสะอ่อนจังได
นี่โอ้โคตรเยอะแยะเลย ทางนี้ก็เยอะ
เลยจังสี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาต้นดิ โอ้เขารู้แล้วหมูหน่วยมันสุกคักมันก็ตกแหม่หมู พี่น้องมึงดูพูดอะ
มักสลาหน่วยห้ามกำปั่น
โอ้โอ้โอ้อ่อนซ้อนแห้ง พูดอะ
นี่แม่ป้าตำพี่
ไผอยากส้มสวนเพิ่นก็มาได้เด้อพี่น้องบ้านหนองแวงเนาะบึงกาฬ
จำไว้
กระแตกระลอกเด้ มีวันที่วันหยัง อีหลีเด้หั่นเด้เพิ่นเขียนวันที่วันหยังเด้อ เต็มไปเบิดเลยผู้ใดผู้ใดส่องไปเบิ่ง มาเปิดสีแดงส้มใหม่กัน
นี่ไปรวนมาเบิ่งหมากกันนี่หมากสาระ
โอ้ย แม่นอีหลีอ่ะ
สมว่าอยู่หมากอีหยังวะ
สละ สละกับสละเมืองนอกเด้อพี่น้องเห็นบ่ สละนอก เบิ่งแล้วบ่แม่นสละประเทศไทยสละประเทศไทยมันสิออกเหลืองๆพี่น้อง โอ้ย โอ้ย มึงดู จังซี่ต้องถ้ามาเตรียมซิมนำอาจารย์เบิ่งสละดู พันธุ์อิหยังของเพิ่นน้อน้อน้อ ต้องไปสออาจารย์ซะแล้วว่าสละพันธุ์หยัง
โอ้ยตัวอีหยังกันวะ ทางสี่ห้าใช่ไหม
อยากถ่ายรูปกับอันนี้
ตอนนั้นน่ะเขาจะลัง
มึงดูผู้ใดความมานะมุ่งอดทนของคนเนาะมีความมุ่งมั่นความอดทนเนาะพี่น้อง มีวันเดือนปีเกิดของเพิ่นอีกเนาะ นี่แหละคนใจรักใจมัก
มาต้นอื่น มาพี่ มาพี่
กรอบ กรอบหวานยังสี่เลยพี่น้องนี่ตัวนี้
อย่าเพิ่ง
ยกโป้ให้เลยกรอบหวานแห้งตัวนี้เนาะ ดูดะ
เดี๋ยวขอซื้อทางกับพวกนี้
ดูดะ แต่ละอันไปพี่น้องสำคัญเด้ โอ้ย สะอ่อน สะอ่อนแห้งสะอ่อนแห้ง อันนี้สิเป็นสีแดงเนาะพี่น้องเนาะ สีแดง
มันต้องพีเอาได้ปะ
สุดยอด
กางเกงหันเบิ่งแม่กางเกงอะไรหัน
สุดยอดของสุดยอด
กางเกงในไม่เห็นประตูน้ำข้างบอกว่า อย่าโผล่ผมไม่ได้คุณ
พี่น้องค่ะ มาเบิงมาส้มได้เด้อมาเบิงมาส้มได้เด้อ มีวันเดือนปีเกิดทุกงานทุกกิ่ง เบิ่งเด้อพี่น้องบ่แม่นเว้าปากเป็น วันเดือนปีเกิดเพิ่นจะมีทุกงาทุกกิ่งเนาะพุ่นเนาะ มีไปเบิด พี่น้อง
นี่ล่ะ เข้าไปหาเก็บผัก
เอาเป็นป่าเป็นเงาเป็นงงเป็นเงาโอ้ย
ไม่หนาวมาแล้ว
โผดซะโพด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  อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน มันหล่นอัน มันหล่นออกของมัน
อ่อนตุ่มนี่จะไม่ล่ะ ฮาดใบบัวบก ใบบัวใบบก
อัน ถามเพิ่นแล้วถามอาจารย์แล้วว่าสละอินโดว่าซั่นพี่น้อง สละอินโดว่าซั่นว่าป้า
ป้ามาเลยพี่ มันแตกจังสินะ
โอ้ สละอินโดพี่น้อง
พี่ตะวัน เป็นจังไดป่า
เดี๋ยวนะพี่น้องขออนุญาต ผู้ชายชิม หวาน หวาน สละอินโดพี่น้องเอ้ยหวานเนาะ พี่น้อง อันนี้บ่แม่นกระแตกินเด้คนกิน
เป็นไง
กินพี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะนี่เนาะนี่
แสบนิดนึงเลย
นี่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวกินเปลือกมันเสียงก็เด้อเพิ่นสิเห็น เบิ่งเด้อ เห็นเนาะพี่น้อง เด็กน้อยยังว่าโอ้แซ่บเนาะแซ่บเนาะสลาอินโด ข่อยก็บ่เคยเห็นข่อยก็หอก็เคยได้กินนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
เบิดแบบนี้
นี่ปาก พี่น้อง ซองให้งาม สละอินโด ค่อยกินแล้วแซ่บมักสละอันบ้านเฮาติ
นี่แม่ป้าสองต้น
มันสมดึกเข้าป่านี่
อุ้ย ตรงนี้ด้วย
คือสิขายแพงเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ พวกหมักไงเลย อันนี้เลยก็มีไอ้ทาง
โอ้
ข้างเห็นบ้านนี้หน่อยมั้ง ก็เลยเห็นบ้านมันเกิดได้สดนะ
พี่น้อง ดู ดู เส้นทางนี้เกิดขนาด
ปลารถนั่นนั่น
โอ
อุ้ยลูกน้อยแต่ว่า
้
มีอันน้อยพร้อม
พี่
น้อยมัน
สีแดง
โอ้ยมาทาย
พี่น้องเมืองโลดพุ่นอะพุ่นต้องไป
ว่าข้ายางบนหมา
อันผ้ายางเบิงบ่หวาดบ่ไหวเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าว่ากันเด้ออัน มันหลาย ข่อยพาเบิงบ่หวาดบ่ไหว
ปลาลุด สองพุ่งพุ่งเอาดิ
อันนี้บ่ค่อยดกปานใดนะพี่น้อง
สอกนี่เนี่ย
เพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้พี่น้องนี่พุ่นน่ะ
อ้อมต้น อ้อมต้นเลยข้างแล้ว
เพิ่นตัดเด้พี่น้องเห็นบ่ เห็นห้อยอาจารย์เพิ่นตัดบ่นี่
เนี่ย
อาจารย์เพิ่นตัดไปให้เนาะ นะเพิ่นตัดออก ตัดออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ตัดออกไปแล้ว14พวงพี่น้องนี่พวงสิเป็นแบบนี้เนาะ ตัดไปแล้ว14พวงเนาะนี่พวงสิเป็นแบบนี้ มันตัดไปแล้ว14พวงพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ส้มสวนคักบักคัก อันนี้มังคุดเด้อพี่น้องมังคุด เนี่ย
มันมั่งคุดอยู่บ่
นี่แหละ เบิ่งมังคุดแต่ว่ายังบ่ได้สุกเด้อพี่น้อง
มันมั่งคุดอยู่ นั่น
ยังบ่ได้สุก ดิ มังคุดละมุดลำไยก็เดี๋ยวเห็นอันหน่วยนี่เพิ่น
มังคุด
อันนี้
โอ้ เอาใส่เอามาใส่ เอามาใส่มันยังกินได้อยู่
ได้
เอามาใส่พี่ ยังหาเก็บ หวาน
พี่น้อง
ว้าว เอาไปเลย
หล่นเต็มดินอยู่พี่น้องเอ๋ย
เอา นี่สองเลย
นี่ถ้าอยากรู้ว่ามีจักอันนับตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อมังคุดเด้อ 1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้มี8เนาะพี่น้อง
สองรถขึ้นมาเลย นี่นี่ อร่อย โอ้ยส้ม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งสอง
เอาคนละอัน
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้ก็แปดเนาะพี่น้องเนาะนี่นับจังสี่เด้อผู้ใดซื้อมังคุดเก็บมังคุดเนาะพี่น้องเนาะ